ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ความรักความเอ็นดู ขององค์พระเยซู ผู้มีชัย เป็นพลังเกื้อกูล หนุนน้ำใจ ยิ่งใหญ่เหลือพรรณนา รักใดๆที่ในโลกมนุษย์ สิ้นสุดด้วยน้ำตา มารดาบิดา ที่รักข้า ไม่ช้าก็ยังสูญไป ชีวิต วิญญาณข้า พระองค์ทรงเมตตานำข้ากลับใจ ข้านี้ซาบซึ้งถึงน้ำพระทัย ยิ่งเดินยิ่งไกลพระองค์ ทรงนำพาเป็นดวงประทีปนำข้า ฟันฝ่ามุ่งตรง ให้ถึงหลักชัยมั่นในพระองค์ ดำรงรักนิรันดร์